เคยไหมที่ความสุขแค่พริบตากลับทิ้งความเจ็บปวดเนิ่นนาน เคยไหมที่สิ่งที่ปรารถนากลายเป็นบ่วงรัดใจให้ทุกข์จนแทบขาดใจ วันนี้เราจะพาคุณมองเห็นเบื้องหลังของความสุข ว่าแท้จริงมันคือของแถมจากกามคุณที่เต็มไปด้วยความทุกข์ สิบเอ็ด ประการ ถ้าคุณยังหายใจ ถ้าคุณยังอยากพ้นทุกข์ หยุดฟังเรื่องนี้จนจบ
ในบรรดาทุกข์ทั้ง สิบเอ็ด ประการ ชาติทุกข์หรือความเกิดถูกกล่าวถึงเป็นลำดับแรก เพราะเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ถ้าไม่มีการเกิด ก็ไม่มีการแก่ ไม่มีการเจ็บ ไม่มีการตาย ไม่มีการพลัดพราก ไม่มีการคร่ำครวญ ร้องไห้ โศกเศร้า ไม่มีการดิ้นรนไขว่คว้าสิ่งใด เพราะไม่มีผู้มีชีวิต ผู้เป็นเจ้าของขันธ์ห้า แต่เพราะมีการเกิด จึงมีเรา ผู้แบกรับทุกสิ่งตั้งแต่ลืมตาในครรภ์มารดา จนถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ ตั้งแต่เกิดมา ชีวิตต้องต่อสู้ ดิ้นรน เจ็บปวด ต้องการอาหาร ความอบอุ่น ต้องการความรัก การยอมรับ ทุกข์จากการเรียนรู้โลก ทุกข์จากการเผชิญความเปลี่ยนแปลง ทุกข์จากการถูกทิ้ง ถูกปฏิเสธ ถูกตัดสิน ถูกเหยียดหยาม ทุกข์จากการมองเห็นความตายของคนรอบข้าง ทุกข์จากการต้องอยู่ต่อไป ทั้งที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะพบอะไร การเกิดคือการตั้งต้นของวัฏฏะแห่งความทุกข์ เมื่อมีเกิดย่อมมีดับ มีเจ็บ มีพลัดพราก เหมือนต้นไม้ที่งอกขึ้นมาท่ามกลางพายุ แดดฝน และโรคแมลง กว่าจะเติบโต ต้องสูญเสียกิ่งใบ ต้องต้านทานความหนาวเหน็บ ความร้อนระอุ บางครั้ง ความทุกข์จากการเกิด เริ่มต้นตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์มารดา ถ้ามารดาต้องเผชิญความเครียด ความกลัว การถูกทำร้าย การถูกทอดทิ้ง ทารกในครรภ์ก็ได้รับผลแห่งความทุกข์นั้นเช่นกัน เมื่อคลอดออกมา ทุกข์จากการต้องกิน ต้องหายใจ ต้องต่อสู้กับเชื้อโรค ต้องร้องไห้เพื่อเรียกร้องสิ่งจำเป็น เมื่อเติบโต ก็เพิ่มความทุกข์จากการเรียนรู้โลก ทุกข์จากการถูกเปรียบเทียบ ทุกข์จากความไม่สมหวัง ความจริงอันเจ็บปวดก็คือ การเกิดใหม่ ไม่ว่าจะเกิดในฐานะใด ไม่ว่าเกิดเป็นคนรวย คนจน เป็นเทพ เป็นพรหม แม้จะสุขเพียงไร ก็ต้องจบลงด้วยความตายและความพลัดพรากอยู่ดี ในพระสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชาติทุกข์ใหญ่ยิ่งนัก ไม่มีการเกิดใดปราศจากทุกข์ เพราะการเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของความเวียนว่ายตายเกิด เป็นประตูแห่งความทุกข์ทั้งหลาย เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้ง เราจะเห็นว่าความสุขที่ได้จากการเกิดเป็นมนุษย์นั้น มักสั้นนัก เมื่อเทียบกับความทุกข์ที่ต้องเผชิญตั้งแต่เกิดจนตาย การปฏิบัติธรรม การเจริญสติ คือการค่อยๆเรียนรู้ว่าการเกิดคือทุกข์ เพื่อปล่อยวางความยึดมั่นในรูปในขันธ์ห้า เพื่อทำให้จิตค่อยๆเบาบางความยึดติด จนวันหนึ่งหมดสิ้นความหลง ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องทุกข์อีกต่อไป นี่คือความหมายแท้จริงของคำว่าชาติทุกข์ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อเข้าใจความจริง และพ้นทุกข์ทั้งปวง
ทุกข์ข้อที่สอง ชราทุกข์ เคยสังเกตไหม วันหนึ่ง เราทุกคนต้องเดินไปสู่ความชรา ร่างกายเริ่มโรยรา เส้นผม เปลี่ยนสี ดวงตาพร่าเลือน รอยย่น ปรากฏทั่วกาย ไม่มีใครหนีพ้น นี่แหละชราทุกข์ ความจริงที่คนมากมายหลีกเลี่ยง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็น เมื่อเข้าใจเราจะไม่ยึดติด จะเห็นทุกสิ่งเป็นไปตามเหตุปัจจัย ความชราคือสัญญาณเตือน ให้เราหันกลับมามองใจ ฝึกปล่อยวาง ลดความหลงในรูปกาย เมื่อถึงวันนั้น ใจจะไม่ทุกข์ จะไม่เศร้าหมอง นี่คือทางแห่งปัญญา ที่เราจะเดินไปพร้อมกัน
ทุกข์ข้อที่สาม มรณะทุกข์ เคยคิดไหมว่าความตายอยู่ใกล้เรามากแค่ไหน ทุกลมหายใจพาเราใกล้ความตาย ไม่มีใครรู้วันสุดท้ายของชีวิต นี่คือมรณะทุกข์ ความจริงที่ความส่วนใหญ่ปิดตาไม่อยากเห็น แต่เมื่อมองตรงเราจะตื่น เราจะไม่ประมาท ทุกวันกลายเป็นโอกาส โอกาสในการทำความดี สร้างบุญ สะสมปัญญา ก่อนวันที่ร่างกายนี้จะแตกดับ นี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน ให้เราพิจารณาความตายจนใจไม่หวาดกลัว และใช้ชีวิตอย่างมีค่าในทุกวัน
ทุกข์ข้อที่สี่ โศกะ คุณเคยไหม เสียสิ่งที่รักแล้วใจเจ็บปวด โศกะ คือความเศร้าลึก เมื่อสูญเสียสิ่งมีค่า คนที่รัก น้ำตาอาจไหล แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมดาของการพลัดพราก ความเศร้าจะไม่กัดกินใจ จะกลายเป็นครู สอนให้เราปล่อยวาง เห็นความจริงของชีวิต ที่ไม่มีอะไรจีรัง นี่คือหนทางให้พ้นทุกข์
ทุกข์ข้อที่ห้า ปริเทวะ เคยไหม เมื่อความสูญเสียกระแทกใจ เราเผลอคร่ำครวญร้องไห้แทบขาดใจ นี่คือปริเทวะ ความทุกข์ที่ระบายออกมาด้วยเสียง ด้วยน้ำตา มันผูกพันกับความยึดมั่นในสิ่งที่รัก ในกามคุณห้า รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เราหลงไหล คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดไป แต่สุดท้ายทุกสิ่งต้องพรากจาก ปริเทวะคือเงาของความยึดติด หากเรามองเห็นความไม่เที่ยง เราจะเรียนรู้ไม่ให้กามคุณห้ามัดหัวใจ นี่แหละ หนทางสู่ความเป็นอิสระ
ทุกข์ข้อที่หก ทุกข์กาย กายนี้เต็มไปด้วยความเสื่อม เพราะกามคุณห้าชักพาให้เราแสวงหารูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แต่สิ่งเหล่านั้นก็ทำให้ร่างกายนี้เหน็ดเหนื่อย เจ็บปวด ความอยากผลักเราให้วิ่งตามโลก กิน ดื่ม เสพ ไม่สิ้นสุด กายจึงต้องแบกภาระ ต้องทรมาน นี่คือทุกข์กาย ถ้าเรามองเห็นเบื้องหลังของมัน ว่ากามคุณห้าหลอกให้เรายึด เราจะค่อยๆวาง ปล่อย ดูแลกาย แต่ไม่ให้ใจเป็นทาสกิเลส นี่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติและเป็นอิสระ
ทุกข์ข้อที่เจ็ด โทมนัส เมื่อกามคุณห้าไม่สมใจ ใจเราจะเศร้าหมอง ทุกข์ระทม นี่คือโทมนัส ความเสียใจ ความผิดหวัง เกิดจากการยึดมั่นในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เราคิดว่ามันจะเป็นของเรา แต่โลกไม่เคยเป็นไปตามใจหวัง เมื่อรู้ทัน โทมนัสจะค่อยๆจาง เมื่อเห็นว่ากามคุณห้าคือของชั่วคราว เราจะไม่ทุ่มใจจนหมดสิ้น นี่คือหนทางของการปลดปล่อย
ทุกข์ข้อที่แปด อุปายาส เมื่อกามคุณห้าไม่เป็นไปตามใจ ใจเราจะร้อนรุ่ม ฟุ้งซ่าน ดิ้นรน นี่คืออุปายาส ความกระวนกระวายที่เกิดจากความอยาก อยากได้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แต่ความจริงไม่เคยแน่นอน สิ่งที่ปรารถนากลับหลุดมือ ใจจึงเดือดร้อนวุ่นวาย ถ้าเราเห็นว่ากามคุณห้าเป็นของหลอก ความร้อนใจจะดับ ใจจะนิ่ง สงบ นี่คือเส้นทางของผู้เห็นธรรม
ทุกข์ข้อที่เก้าความประจวบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก เคยไหม ต้องพบ ต้องอยู่ ต้องเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบ คนที่ไม่รัก นี่แหละทุกข์ที่แทรกซึม เราหลีกหนีไม่ได้ กามคุณห้าบ่อยครั้งนำพาเราให้ต้องเผชิญ สิ่งไม่น่าพอใจ คนไม่น่าคบหา ความจริงไม่มีใครได้ทุกสิ่งตามใจ เราต้องเรียนรู้อยู่กับสิ่งไม่น่ารัก โดยไม่ทุกข์ ฝึกใจ วางเฉย ไม่หวั่นไหว นี่คือทางปลดพันธนาการของกามคุณห้า
ทุกข์ข้อที่สิบ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ไม่มีใครไม่เคยเสียสิ่งที่รัก เราทุกคนต้องพบความพรากจาก นี่คือความจริงที่กามคุณห้าซ่อนเอาไว้ เรายึด หลง คิดว่าสิ่งรักจะอยู่ตลอดไป แต่โลกไม่เคยเป็นเช่นนั้น วันหนึ่ง สิ่งรักต้องจากลา ใจจึงเจ็บปวด ทุกข์ทรมาน ถ้าเราเห็นว่านี่คือธรรมดา เรียนรู้ ฝึกใจไม่ยึดติด เราจะเป็นอิสระจากทุกข์ นี่คือหนทางของผู้ตื่น
ทุกข์ข้อที่สิบเอ็ด ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น เคยไหม เราปรารถนาสิ่งดีงาม ความสุข ความไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย แต่ชีวิตไม่เคยเป็นไปตามที่หวัง นี่คือความจริงที่กามคุณห้าสร้างภาพลวง เราตามหา วิ่งไล่ แต่ไม่เคยได้ดั่งใจ นี่เองคือทุกข์ เมื่อเราหยุดเห็นความไม่แน่นอน เราจะค่อยๆลดความอยาก ปล่อยและวาง นี่แหละหนทางสู่ความสงบเหนือกามคุณห้า ชีวิตนี้เต็มไปด้วยทุกข์ เพราะความยึดมั่นในกามคุณห้า ทุกข์จะคลายเมื่อเราเห็นความจริง ปล่อยวาง ไม่หลง ไม่ยึด ขอให้ใจทุกท่านพบแสงสว่างในธรรม หากชอบเนื้อหานี้ กดติดตาม แชร์ต่อ เพื่อแบ่งปันธรรมะสู่ใจคนรอบข้าง ความสุขอยู่ไม่ไกล แค่ปล่อยวางและเห็นความจริง